มันก็เหมือนกับใจคนนะเนอะที่แบบก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับกวางนะคะที่ห้องกวางนั่นเองค่ะ
การไอ้หมุนหมุนหมุนเล่นนี่แม่งไล่ไล่สีอะ
ใช่ใช่ ใช่ คือเห็นแบบฝุ่ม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 
ข้างหน้านี่แบบสวยงามเลิศหรูมากพี่ ข้างหลังแบบ อย่าให้พูด ไม่ มาดูมาดูมาดูโคตรว่างเปล่าอะแบบอะไรวะ
ไม่ก็จะให้แกมาเช็ดไง ทุกคนเตรียมรอดูไว้เลย ห้องที่มันไม่ ไม่ได้รกเออ ไม่ได้รกนะ มันไม่ได้เป็นระเบียบของมันไม่แบบเป็นที่ ของมันไม่เป็นที่เป็นทาง เออ เราก็จะเกณฑ์เพื่อนๆเราเนี่ยแหละ ก็ต้องมาดูกัน เพราะว่าถ้าอยู่แบบเราอะเราก็ว่าแบบนี้แหละ มันไม่รก
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนอ่ะ
เอ้า ก็เรามีแผนจะทำ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย spoil ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้